พระเอกขี่ม้าขาว หนูเคยคิดว่ามีแค่ในนิทาน จนวันหนึ่ง เมื่อมาลาเรียระบาดในหมู่บ้าน พ่อหนู แม่หนู บ้านหนู กลางป่าลึก แต่มีพี่คนหนึ่งมาช่วยเรา หนูไม่รู้ว่าพี่เขาเป็นใคร หนูรู้แต่ว่าพี่เขาเป็นคนดี
ทำดี ลงมือทำยิ่งดี Hilux Vigo สี่คูณสี่ ยอดรถออฟโรดสุดแกร่งของคนไทย